คิดถึงมากเลยอ่ะตอนสงกรานต์เราไม่ได้เล่นน้ำด้วยกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่โหพี่เปิดคอนเสิร์ตมาเล่นหนักเลยเว้ย ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนจากจากที่ตรงนี้เลยนะขอบคุณมากๆที่มาดูพวกเราสองคนในวันนี้ครับ
อย่าเขินดิอย่าเขินอย่าเขิน
ไม่ได้เขินอยากจะอยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆอ่า
อ่ะ โอเค ครับ สนุกไหมใครได้เล่นน้ำสงกรานต์บ้างไหมครับ ไม่มีเลยเหรอคุณพระช่วย
ไม่เอา
นี่เล่นทุกคืนเลยนะ
ไม่เอาสิเราจะไม่พูดว่าแก่แล้วเรายังไม่แก่
เอาไม่เป็นไรเรารู้ว่า หลายๆคนอาจจะแพ้น้ำ
เดี๋ยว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 มันเป็นยังไงโรคแพ้น้ำเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยแต่นี่ตอนตอนตอนที่
ไม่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 กลัวน้ำสิไม่ใช่
ตอนที่ช่างเขาแต่งหน้าให้เขาบอกเราหน้าดีขึ้นนะ เราเราก็งงมากว่าดีขึ้นดีขึ้นเหรอคือหน้ามันผ่านสมรภูมิสามคืนสามวันก็เลย อืมดีขึ้นใช่ไหมสงสัยต้องเล่นบ่อยๆเนาะว่าปะ
มีบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะ
ก็ดี
เหรอ
สนุกดี
ไม่สิจะไม่พูดว่าตัวเองแก่สิเราจะไม่พูดว่าตัวเองแก่นะครับเรายังไม่แก่ฮะเราแค่มีเราแค่มีประสบการณ์มากกว่า
คนแก่ไม่มีสิว ก็ สมัยก่อนเขาจะแบบสาดกันอย่างนี้ใช่ไหมครับเบาๆน้ำอบไทย
เดี๋ยวนี้ ฟู่อย่างเดียวไม่เท่าไหร่บางครั้งมีน้ำแข็งก้อนลอยมาด้วย
หรือเล็งใครก็ยิงเลย
ยังยังไงครับ
ก็เหมือนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เหมือนที่เขาทำทำกันไงก็แบบ
ไอ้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 ตัวผมนี่เริ่มไม่แน่ใจนะพอต้นบอกเลงใครก็ยิงเลยมัน
เอาก็ถ้าชาไปเล่นด้วยเราก็คงยิงชาเลยไง
เอา
โอเคปะเข้าใจยังเข้าใจยัง ก็ปืนฉีดน้ำแล้วก็แบบ ใครโอเคก็ยิง ใครใครไม่โอเคแล้วมาปะแป้งก็ทำหน้าเหวี่ยงใส่
ยังไงยังไงโชว์ให้ดูหน่อยสมมติสมมติว่าไม่พอใจปะแป้งปั๊บ
แล้วก็เดิน ก็เดินต่อ จ้าโอเค เริ่มเริ่มกันปะ
อ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับ
อ่ะแต่ถ้าโอเคเราก็ แล้วก็แล้วก็ป้ายกลับ
อ่า อ่า
อ่า
ไม่เลิกด้วย
ก็ต้อนรับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมินิคอนต้นชาครั้งที่เท่าไหร่นะ
ครับ สาม
สาม
ดีใจมากๆครับที่ทุกๆคนยังยังมาดูคอนเสิร์ตของพวกเราสองคนวันนี้อยู่
ใช่
และอยากจะบอกว่าเราจัดเต็มอยู่แล้ว
หรอ นี่ใส่แว่นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมเหมือนไหม
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นจะตะโกนมาโนบิตะ
เหมือนนะ หรอเออก็ได้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปพักแล้วกัน
ได้เดี๋ยว
ถ้าเดี๋ยวเราให้ชาร้องเพลงไปก่อน
เดี๋ยวผมร้องก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณครับ